บ่
ปลูกเองบ่
ปลูกเอง
แม่พาเอามา
อ๋อ
นี่ไงเอาลูกชิ้นขึ้นมา คนละทางเลย
เจ้าบ่กินใบมันบ่
บ่
กินก้านมัน
ตามกรอบเลยเนาะ
แม่นนะ
เพิ่นยังปิดจิ้มเพิ่นยังปิดเอ็นเพิ่นยังเก็บกินบ่
<laughs> เรากินคนละอย่างนะ
มาคนละแบบโอเคไปกันได้กินได้เบิดสอง
มันจังบ่เสียของติ
แม่นแหละ
คน คนละคนใช่เป็นอันเดียวกันมันก็บ่ได้ได้เห็นว่าเนาะ คนหนึ่งมักแบบหนึ่งคนหนึ่งมักแบบหนึ่งแน่เนาะเอมมี่เนาะ คือเอมมี่สิมักว่าสะพัวผู้เดียวกัน อ่านั่นบ่ล่ะ อืมมันต้องหลายคนมันต้องมีหลายมักเนาะ
มักผัวคนเดียวกันก็ลำบากอีกแล้วเนาะ
คือแล้วว่าแล้วผู้ลางคนก็ คือเป็นชาวโสดกันร้อยคนพันคนมันก็มีผู้จริงใจผู้บ่จริงใจเนาะ
แม่น
มันก็มีผู้ตัวแน่ผู้บ่ตัว
อุ๊ย
ผู้ลางคนก็อยากเปิดใจสร้างครอบสร้างครัวก็มี
แม่นเหรอ
อืม
สบายดีเด้อทุกคนเนาะสบายดีอีกเทื่อหนึง
เลยสบายดี
มาเด้อมากินข้าวนำกันเนาะ
<laughs> กินข้าวกับตำบักหุ่งอันตำกระปุ้น
ก่อนกอมบ่
พี่น้อง ข่อยเป็นอะไรคือว่าบ่เห็นหหูฮอดตาน่ะบ่
นี่เนาะแมงกะดอยแมงหยังแมงกะโนนเนาะ
คือว่าดำแห้งแท้
น้องเพิ่นบอกว่าคือเห็นเบิดติ
น้องเพิ่นคือว่าเห็นเบิด
บอกเป็นอย่างนี้เนาะบัดนี้
เป็นหยังเนาะ
โอ้ยว่าได้กับหัวเด้
<laughs> สีผิวเปลี่ยนมาดิ
สิผิวเปลี่ยนบ่วะ จังซี่แหละบ่แม่นตั้งกล้องเองเนาะหมู่ตั้งกล้องให้พี่น้องเอ้ย
อ่าตีอีกแล้วตีผู้ตั้งให้อีกแล้วบัดนี้
บ่คันตั้งกล้องเองแหละเอาจนกลัวเจ้าของจะขาวได้
เออ
บ่แม่นหยังได้
ปรับบ่
ปรับว่า
อืม
ปรับกล้อง
หมูตั้งให้ธรรมชาติ
ปรับปรุงดิ
นั่น เจ้าสังเกตเด้อเวลาถ่ายรูปเองกับหมู่ถ่ายให้ฮะ
<laughs> มันต่างกันไปดิ
มันต่างกันเด้
แซ่บแล้วนางเนาะ เมื่อตำให้เอื้อยกินได้บัดน่ะ
บอกอยู่แซ่บเฮาตำนะเยอะ
ซื้อมาให้เราตามมาอีกนะ
อย่าว่าบ่
สมเออสมว่าเราอันเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยร้านอาหารแล้วเนาะ
อืม แม่นบ่
แม่นเนาะ ขายข้าวร้านอาหารก๋วยเตี๋ยวบ่ขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ซื้อกินเองว่าคือจังไง
หิวข้าวพี่น้องเอ้ยมา
มันอยู่น้ำเขา
มาฝากท้อง
อืม
น้องเอมมี่
น้องสาวอีกสองคนน่ะกินอยู่เทิงบ่
อันนี้จะซื้อว่าสมุนเปียง
บ่
ปลูกเองบ่
ปลูกเอง
แม่พาเอามา
อ๋อ
นี่ไงเอาลูกชิ้นขึ้นมา คนละทางเลย
เจ้าบ่กินใบมันบ่
บ่
กินก้านมัน
ตามกรอบเลยเนาะ
แม่นนะ
เพิ่นยังปิดจิ้มเพิ่นยังปิดเอ็นเพิ่นยังเก็บกินบ่
<laughs> เรากินคนละอย่างนะ
มาคนละแบบโอเคไปกันได้กินได้เบิดสอง
มันจังบ่เสียของติ
คน
แม่นแหละ
คนละคนใช่เป็นอันเดียวกันมันก็บ่ได้ได้เห็นว่าเนาะ คนหนึ่งมักแบบหนึ่งคนหนึ่งมักแบบหนึ่งแน่เนาะเอมมี่เนาะ คือเอมมี่สิมักว่าสะผัวผู้เดียวกัน อ่าแม่นบ่ล่ะ อืมมันต้องหลายคนมันต้องมีหลายมักเนาะ
มักผัวคนเดียวกันก็ลำบากอีกแล้วเนาะ
คือแล้วว่าแล้วผู้ลางคนก็ คือเป็นชาวโสดกันร้อยคนพันคนมันก็มีผู้จริงใจผู้บ่จริงใจเนาะ
แม่น
มันก็มีผู้ตัวแน่ผู้บ่ตัว
อุ๊ย
ผู้ลางคนก็อยากเปิดใจสร้างครอบสร้างครัวก็มี
แม่นล่ะ
อืม แม่นสิว่าเปิดใจแล้วสิว่ามาหาแต่สาวลาวตัวอย่างเดียวก็บ่ได้อีกเนาะนางเนาะเสียหายเบิดเลยน้อง
มันสิว่าตัวกันอย่างเดียวเลยเนาะ
<laughs> แซ่บเนาะกินแล้วบ่อยากยา
อืมติดใจเลย
กินแล้วนะ
สุดใจอืม
ข้าวกินไหมหอนท้องนะ
เคยกินมาแล้วกินข้าวแล้วนี่กินชมกินเมี่ยงเป็นหมู่เจ้า อย่าว่าจะนั่งกินเถื่ออย่ามาอาย
ชื่อหยังก็เจ้านะ
<laughs> คือว่า
ชื่อว่า
สวัสนา เอ้ยค่ะเอ้ยค่ะ
ไร
<laughs> ชื่อว่าเนี่ย
จือ
คุณเป็นใคร
อืมคนเป็นใครมาจากไหนติ โด่งทางมาจากไหนบ่ อืม บ่หยอกกันเด้อพี่น้องเลย กินข้าวก็จักสิว่าอย่างเนาะคำบ่เว้าก็บ่ได้หัว
ฉันเอาผัวกับไรลูกเนาะ
อิ่ม แม่นคำบ่ได้คำบ่ได้อาบน้ำก็หน้าบ่เปียกแล้วเนาะ
เออ
ช่วยแต่หน้าหัวบ่เปียกเก่าแล้ว บอกไปบ่รู้เรื่องบัด
พากันไล่มากไหมเลยพี่น้อง
อ๋อ ทำไมพี่นางเราอะ การเวลามาน่ะ
อืม
พูดว่า
เป็นว่า
เสียงเรามาจะพูดเหมือน แม่นเอ้ยไรรถหรอวะ
เว้ามาแต่ไกลติ
อืม แล้วเราพักกันหัว
แต่ว่าเวียงแต่ว่าก่อยพยายามส่องเจ้าของมันเห็นแต่แขนมึงเนี่ย
หนาวใช่บ่ติ
หน้านั้นดำ
เนาะ
ซ่องเห็นแต่แคนแคนข่าวก็หน้าเนาะ
ว่าทางนี้มันอยากจะซ่อนแสงแล้วค่ะแต่เว้นมันตกทางนี้เลยเนาะ
ทางนี้จะทอดแสงทางนี้ทางสาวเปียงนางในงาม
โดยเอาเอาเนี่ยตั้งใจบนเตียงค่ะ ตอบก่อนหน่อยนึง ย้ายหามุมกล้อง
ปิด <coughs> ปิดให้แน่สวัสดิ์
ปิดเลย
กล้องพี่น้องเอ้ยที่นี่มันย้อนแสงเนาะเปลี่ยนมามุม
มันสะท้อนเนาะมันเพราะแต่เว้นมันคล้ายค่ำเลยเด้
แมน กินข้าวเวลานี่ก็ แซ่บเนาะเพราะว่า จักโมงเลยเลยเที่ยงเลยเนาะ
เลยเที่ยง
สองเดี๋ยวเข้าสองโมงแล้วจ้ะ
น่าสิช่วงบ่ายบ่ายสองบ่ายสามแล้วจ้ะ โอ้ท้องกับห้องจอกจอก
น้องเพิ่นก็มาติดจันกันยังท่านกินข้าวพอดีชุมเจ้ามากก็ขึ้นตำนี่กินข้าวเลย
เป็นไรบ่แมงจันนะ
ได้หลายเติบ
เดี๋ยวจัดการให้
เครื่องของเนาะ เครื่องของคน
เพิ่นเอาไปขายบ่น้องล่ะ
แม่งเอาไปขาย
ให้ไปแล้วบ่
กินเรื่อยเลยบ่
ไปแล้ว
คิดมากินเรื่อยแล้วขายน้ำบ่
โดย
เดี๋ยวไปเอาให้นะ คือบอกกินอะไร ว่าคืนกล้อง
อิ่มแล้วนั่งมัน
ไม่ยากละ
นั่งกิน
ไม่ได้เห็นแล้วนะ
ยังมาคืนกล้องบ่
นะ
อืม
มามุมนี้ก็ไม่ได้เห็นแล้ว
บ่เห็นชามชามชาวบ่เห็นแต่สองชาว
บ่ได้เห็น
คุยกับกินสองคน
อืมไป
ไม่ได้ปินกล้องมาใส่อัน
กินแต่สองคนมาเนี่ย
ใส่บุญเปียง
อืม
เดี๋ยวปินมาใส่ข่อยเด้อเพิ่นละข่อยกินโป้มเพิ่นละ บอกไว้ก่อนนะพี่น้อง
เห็นแต่สองสาว
สองสาวพาวเสน่ห์
บางทีเดี๋ยวกล้องมันบ่ใหญ่เนาะ
เราบ่เห็นปรับมุมไกลเอานั่งหลายคนที่ต้องปรับกล้องมุมไกล
ฮะ
มันจังเห็นเบิด
ปรับไปเลย
ชุดตัวนั้นเหรอวะ
มันชุดเท่านี้นะ
บ่เจ้าบ่ได้ปรับปกติอยู่แล้วแต่เจ้าเริ่มปลอดกล้องพุ่นนะ
ถ่ายก็ถ่ายไปชื่อแล้วบ่ได้มีลูกเรื่องลูกเล่นได้ค่อยเนาะ
เนาะ คือเอื้อยปรับแล้วเนาะ
ไป
กล้องมันมันมีอะไร
เพราะมันเป็นราคาโทรศัพท์บ่
มันมีอันสองอันเลย อันรุ่นของสมอมีสาม
อืมสามปรับเนาะ
อืม
ปรับไก่ปรับไก่
ดูหมอเนาะ
ไก่ดีก็มาไก่ดอยดีกับมุมสุดเทิงพุ่น
อืมอืม
รุ่นกลางรุ่นกลาง
อันนี้มีสอง
อืม
ปั๊บอีกบันนี้ใหญ่กว่าเวอร์
ใหญ่เกินแล้วนี่
ได้ทางไป
มามุมนี้พี่น้องเลย
รุ่นเฮานะ
มาถ่ายเปลี่ยนมุมเนาะมันนี่
เปลี่ยนมุมอีกก่อน
เขาเอาผัวมันแล้ว
แก้โตเนาะมันมันดำโพดเมื่อกี้นี่
เปลี่ยนมุมสามสาววันต้องหันเจ้าเจ้าวันนี้
ให้มันเห็นเบิดกูคนเนาะเห็นสาวัฒนาพร้อม
เปลี่ยนมุม
อ้าวเมื่อบ้านนะบอกเลย
เมื่อวานเมื่อเด่นกันปะ
อันนี้ มันเป็นยังกินข้าวอิ่มเลย จะอิ่มหรือบ่สาวะ
อิ่มแล้ว กินลายเนาะกินก่อน สิลงมาอีก กินแมงอันนี้
นั่นขนม
แมงอีนูน
แมงกิโนน <laughs> แต่บ่
นะ
ตอนเอืออะไรเรามาถ่ายนะ เราสั่งกันเต้นมัด เราไปหานางอยู่ซื่อๆได้เรามา เออ <laughs> ลืมปันจัดออกเลย
อ้าวบ่ทันแดดว่าอาแม่รถเอ้ยเช่าไว้เอ้ยให้เช่า
เดี๋ยวเอ้ยสิไม่เอาติ <laughs> มีแผนอีกแล้ว
เอากินน้ำก่อน
เรามีแผนอีกแล้ว โดยอ่ะโอเคเนาะพี่น้อง ก็จะได้ขอตัวจบคลิปก่อนมาเนี่ย
นี่เนาะใส่กำลังเอามาเอากินน้ำ
ขอบคุญขอบคุณเบิร์ทุกผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็บ่ข้ามโฆษณา สบายดี อ่ะสบายดีน้องเอมมี่
สบายดี